มาพบกันที่ฐานคนเอาถ่านนะครับ ผมที่นี่นะครับก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้อีกแหล่งหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่คนที่เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของคนเอาถ่านนะครับที่เป็นเครือข่ายกสิกรรมเราใครที่ผ่านมาโซนนี้เขาก็จะเข้ามาดูนะครับที่นี่ก็จะเป็นเตาอบถังสองร้อยลิตรแบบถังครึ่งซึ่งสำหรับคนที่มีอายุสูงๆก็สามารถทำได้ไม่หนักไม่เหนื่อยนะครับไม่เหมือนเตาแบบโบราณบ้านเราเขาจะเป็นเตาถังสองร้อยลิตรตอนนี้ก็คือจุดให้ดูอยู่นะครับวิธีการเก็บน้ำส้มควันไม้เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับเพราะว่าเตาเราจะมี ถังครึ่งเป็นถังสองร้อยลิตรนะครับก็จะมีทำตัวอย่างให้ดูอยู่นะครับบางคนจะเห็นอยู่ในถังซึ่งเราใช้ดินอบทั้งหมดนะครับเพื่อเก็บฉนวนความร้อนนั่นเองนะครับจริงๆแล้ว ไม่ต้องทำดีขนาดนี้ได้นะครับสามารถย้ายไปเผาในป่าที่ไหนได้นะครับถังที่เราทำไว้ให้ดูอยู่เป็นตัวอย่างจะมีถังแล้วก็เชื่อมต่อใส่เหล็กนะครับเผาได้ตั้งแต่ไม้เล็กจนถึงไม้ใหญ่ที่ใส่ในฝาถังได้นะครับแท่งไม้ไผ่อย่างเงี้ยผมผมเก็บไม้ไผ่มาเผานะครับก็จะเป็นแท่งสามารถไปปิ้งย่างได้เพราะว่าสารทาไม่มีซึ่งไม่เหมือนกับถ่านดินทั่วๆไปที่บ้านเราซึ่งมันจะมีสารทาอยู่สารทาตัวนี้เหนียวที่ก่อมะเร็งนะครับตัวนี้จะไม่มีนะครับเป็นถ่านไม้ไผ่นะครับไม้รวม นะครับไม้กิ่งเล็กเนี่ยที่เราตัดแต่งกิ่งต้นไม้เนี่ยเรามาเผาได้นะครับเสร็จแล้วได้กากถ่านก็ไปบำรุงดินนะครับเหลือจากการใช้งานก็เอาไปบำรุงดินนะครับส่วนตัวที่เป็นก้อนใหญ่ๆที่อยู่ข้างล่างเพราะว่าเราใส่ข้างบนวิธีการเรียงไม้ก็คือเรียงไม้ตั้งแต่ไม้เล็กไม้ใหญ่ไม้เล็กไม้กลางและไม้ใหญ่อยู่ข้างบนเนื่องจากว่าเวลาเผาถ่านอ่ะความร้อนจะวิ่งขึ้นสูงข้างบน นะครับเราจะได้ความร้อนจากด้านหน้าเตาเพื่อเอาความร้อนเนี่ยไปไล่ความชื้นในเนื้อไม้แล้วก็ไปเข้ากระบอกไม้ไผ่ซึ่งทำการควบแน่นนะครับไหลขึ้นเป็นละอองควันเข้าไปข้างบน แล้วก็จะเกิดไอน้ำความร้อนเนื่องจากว่าความร้อนไปกระทบกับอากาศ
ไหนแหละมันอยู่บนไหนแหละน้ำส้มมัน
เขาก็จะเป็น
พี่บอกมันย่อยลงทั้งหลังพี่
ไอน้ำหยดลงมาแล้วก็จะมีรูที่เรารองรับอยู่นะครับที่น้ำส้มควันไม้ก็เริ่มหยดลงมาอยู่นะครับเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นไม้ที่แห้งอบสุกภายในวันเดียวก็เลยทำให้น้ำส้มควันไม้เนี่ยอาจจะน้อยซึ่งไม่เหมือนกับ
อืม
อ๋อนี่บ่ใส่น้ำอันนั้น
ไม้สด แต่ถ้าเราจะเอาน้ำส้มควันไม้เราต้องเผาไม้สดๆเราจะได้น้ำส้มควันไม้เยอะตัวนั้นนะครับอัน
อืม
ยางมันใช่ไหม
นี้เราเผา
ถ่ายถ่ายก่อน
น้ำส้มควันไม้นี่
นะครับ
น้ำส้มควันไม้นี่คือยางมันใช่ไหม
อ่ากินยางจากตัวในเนื้อไม้ซึ่งเราเอาความร้อนน่ะไปไล่ไล่ความชื้นในเนื้อไม้ออกมานะครับ
อืม
เขาเอิ้นน้ำส้มควันไม้
เหมือนเราไปกลั่น
แล้วเป็นน้ำส้มควันไม้แล้วเราก็จะเอาไปเก็บไว้ประมาณหนึ่งปีใส่ถังทิ้งไว้นะครับเพื่อให้ตกสารตะกอนสารทาอะไรสารที่มี ตัวสารอันตรายต่อพืช
อืม ที่ที่ต้องเอามาแม่นบ่
นะครับ เราถึงจะเอาเอาตัวนั้นแหละมาใช้มาฉีดฟอกกี้
อ๋อ
มาผสมฉีดผักหรือว่าฉีดบำรุงดินมันมีประโยชน์หลายอย่างนะครับหลากหลายสองร้อยกว่าชนิดนะครับ ไม่ว่าจะบ้วนปากอมฟันเนี่ยใครที่เป็นฟันผุ มีกลิ่นปากสามารถเอาตัวนี้ไปอมได้บ้วนปากนะครับฟันก็ไม่ผุ แล้วก็ตามห้องน้ำที่มีกลิ่นเหม็นๆตามห้องน้ำห้องน้ำที่มีกลิ่นเหม็นก็สามารถเอาตัวเนี้ยไปเทราดตามชักโครกตามห้องน้ำที่มีกลิ่นเหม็นหรือว่าอาบน้ำให้สัตว์เลี้ยงต่างๆสามารถเอาไปผสมน้ำแล้วก็อาบน้ำให้สัตว์เลี้ยงได้นะครับก็จะเป็นอ่าเป็นยาสมานผิวให้กับสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับผมแล้วก็ ผักทุกชนิดสามารถฉีดได้หมดนะครับในอัตราเจือจางในการฉีด นะครับ